นี่ก็ยังรออยู่นะฮะเรื่องราวของการโฟนอินซึ่งก็ไม่รู้ว่าใช่แล้วหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวขออนุญาตรับก่อนนะฮะฟังเพลงกันก่อน
ได้โปรดเธอ ได้โปรดเธอ เธอคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันที
ทุกวันที่ผ่านมาเจอแต่ความผิดหวังพลาดพลั้งทุกครั้งเสียเวลาเสียใจอ่อนล้าและจะไม่มีน้ำตาและจะให้ทำยังไงชีวิตต้องเดินต่อไปข้างหน้านาฬิกาของชีวิตไม่หยุดนิ่ง
เพิ่งจะพูดจบนะฮะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าไงล่ะ
ตัวเองให้ยอม ต่อ ว่าจะโยนมันทิ้
ใจเราตรงกัน
งข้าง
ทั้งสามคน <laughs> นะอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วนะครับทั้งโดมแล้วก็แกงส้มเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่ะทักทายชาวอุบลหน่อยเร็ว
สวัสดีชาวอุบลราชธานีเด้อ
<laughs> นะโอ้แบบว่าออกตามภาษานี้เลยพูดภาษาอีสานกันได้ไหมฮะ
ไปนะครับผม
พูดภาษาอีสานกันได้ทั้งสองคนหรือเปล่าฮะ
โอ้
ผมไม่ค่อยได้ครับได้แค่
ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสมาเดี๋ยวเรียนรู้กับสันได้ฮะ
แบบว่า
ได้เลยครับถ้าไปเนี่ยต้องสอนด้วยนะครับ
ได้ครับยินดีครับพี่สัน ได้เลยครับพี่สัน
<laughs> แต่ไม่รู้แต่ตอนนี้มีเขาเรียกว่าโปรแกรมหรือว่าอะไรแบบที่จะออกมา ทัวร์ตามวิทยุต่างจังหวัดหรือเปล่าฮะ
อ๋อ
คือต้องบอกว่าจริงๆจริงๆเราก็เพิ่งไปเดินสายมาแล้วก็คือจริงๆแต่หลังจากที่เราปล่อยซิงเกิลเนี่ยของเพลงคนไหนโสดไปเนี่ยก็ตอนนี้กำลังรอดูกระแสตอบรับอยู่แล้วก็
ครับผม
อืมนะฮะโอเค
ใช่ครับ
ก็เหมือนที่สันเองก็ได้ติดตามอยู่เหมือนกันเรื่องของ MV ที่เห็นบอกว่าเพิ่งถ่ายทำเมื่อวานนี้เองใช่ไหมฮะ
ถูกต้อ
โอ้
โอ
ยอด้มาก
งต้องบอกว่าเราเต็มที่มากๆกับเมื่อวานนี้แล้วก็
<laughs>
ใช่ครับ
พิเศษมากจริงๆ MV ตัวนี้เพราะว่าเรามีเหมือนเป็นกิจกรรมพิเศษให้แฟนคลับเนี่ยมาร่วมอยู่ใน MV ของเราด้วย
เหมือนเป็นปาร์ตี้คนโสดอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช้เวลาถ่ายทำนานไหมฮะ
1 วันเต็มๆครับตั้งแต่
ประมาณ6 โมงเช้า
6 โมงเช้าจนถึงประมาณตีหนึ่ง
จนถึง ใช่
โอ้โหเอาแบบว่ากำศึกหนักกันเลย <laughs> ใช่ไหม แล้วมีแฟนคลับเข้าไปร่วมถ่ายทำด้วยอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เยอะไหมฮะ
ก็ประมาณ
เกือบ
เกือบ200 คน
200
โห
ครับ
คน
โอ้โหเยอะมาก
เรียกว่าแน่นนะครับแน่นเลยครับ
โอ้โหแน่นเลยใช่ไหมแล้วไปถ่ายทำกันที่ไหนฮะ
ถ่ายทำกันที่สตูดิโอแถวบางนาครับผม
ใช่ครับผม
อืมอ่ะพูดถึงเพลงคนไหนโสดกันดีกว่านะครับเพลงที่ตอนนี้ต้องบอกว่าที่อุบลก็โอ้โหนะฮะแฟนแฟนแบบว่าขอกันมาเยอะมากเหมือนกันเป็นเพลงสนุกน่ารักน่ารักเป็นยังไงบ้างครับเพลงนี้
ครับ ก็จริงๆเป็นเพลงนี้มันเป็นเพลงเป็นโปรเจกต์พิเศษครับที่
ใช่ครับ
คิดว่าโอกาสในการมาทำเนี่ย
น้อยมากๆจริงๆเพราะว่าคือจริงๆเพลงเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยเป็นเพลง
ใช่
featuring หรือเปล่าหรือใครเป็นเจ้าของเพลงอะไรอย่างนี้แต่ต้องบอกว่า
นั่นแหละประมาณนั้นหรือเปล่าฮะ
คือจริงๆไม่ใช่ครับเพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นดูโอเลยครับคือ
เป็นดูโอเลยใช่ไหมฮะ
ที่มีการ ใช่ครับคือเหมือนกับว่าเป็นออกมาเป็นของผมและพี่โดมเลยจริงๆ
ใช่คือสองคนก็ร้องด้วยกันเป็นการ duet กันครับ
ใช่เป็นการ duet กันเลยซึ่งเรียกได้ว่าโปรเจกต์นี้เป็นพิเศษมากๆ
อ๋อ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ทำอีกไหม
คือเป็นเพลงที่รวมอยู่ในอัลบั้มอะไรหรือเปล่าฮะ
ก็มันเป็นซิงเกิลที่ปล่อยออกมา
เป็นแค่ตอนนี้เป็นซิงเกิลที่ปล่อยออกมา
เพิ่งปล่อยออกมาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
พูดถึงเพลงนี้เรื่องของเนื้อหากันหน่อยนะฮะอย่างที่
จ้ะ
รู้กันคนไหนโสด หลายๆคนน่าจะมองออกใช่ไหมแล้วมันเป็นยังไงในเนื้อหาลึกๆจริงๆเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่
ก็เหมือนจริงๆว่าเรื่องในนี้คือเราสองคนมันมาเป็นคนโสด
ใช่แล้วเหมือนเราก็ออกแนวว่าโอ้โหบ่นๆว่าเนี่ยเราก็โสดกันมานานแล้วมา
อืม
ใช่
อยู่คนเดียวมานานแล้วไม่เห็นมีใครมารักเราสักทีแล้วก็เหมือนกับเราก็เลย
หาแนวร่วมหน่อย
หาแนวร่วมตะโกนบอกคนโสดถามว่าแบบคนไหนโสดบ้างอะไรอย่างนี้
มาช่วยกันตามหากัน
ใช่
แบบออกเป็นหัวหน้าม็อบคนโสดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม <laughs> ออกแนวหัวหน้าม็อบคนโสด ใช่ไหม <laughs> นะแล้วเข้ากับตัวตนของเราทั้งสองหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ แน่นอนครับเข้า
แน่นอนเลย
ต้องบอกว่าเข้าด้วยเนื้อหาแล้วก็เข้าสไตล์ของเพลง
สไตล์การร้องสไตล์การทำเพลง
อืม นะฮะพูดถึง MV ผมก็พอที่จะได้ดูตัวอย่างภาพบ้างนะฮะมีนั่งรถมีอะไรด้วยอะไรแบบนี้
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับเรื่องของ
ครับ
MV ที่ ใครครับเป็นแนวความคิดเรื่องของ MV เนี่ยฮะ
อ๋อจริงๆก็เป็นพี่ๆทีมงานครับพี่ๆทีมงาน
คือ ใช่ พี่ทีมงานเขาก็คุยกันประชุมกันว่าอยากให้เราออกมาในแนวนี้ซึ่ง
อืม
ซึ่งภาพมันก็ออกมาประมาณว่าการที่ช่วงเช้าจะเป็นการที่เราขับรถเปิดประทุนกันออกไปรอบกรุงเทพ
ใช่ไปตามหาคนโสดมาเป็นพรรคพวกอะไรอย่างนี้แล้วพอช่วงตกเย็นเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าพอเราชวนคนโสดมาแล้วเราก็เลยจัดปาร์ตี้คอนเสิร์ตเป็นเหมือนเป็นคอนเสิร์ตให้กับ
อืม อืม
คนโสดทุกๆคนมา
คนโสด
อ๋อ
สนุกสนานกันอะไรเงี้ยครับ
นะ <laughs> เอาพูดถึงคนไหนโสดเนี่ยนะฮะจะมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นยังไงล่ะเป็นท่อนแรปด้วยใช่ไหม
ครับ
ครับผม
เออนะฮะอันนี้
ต้องบอกว่าพิเศษพิเศษเลยเพราะว่าพี่โดมเนี่ยตอนนี้เขาก็ได้เปลี่ยนตัวเองเป็นแรปเปอร์ได้แล้วด้วย
การชักชวนของปรมาจารย์แกงส้มนะครับ
<laughs>
คือต้องบอกว่าตอนนี้ใครที่ไม่ใช่ฮิปฮอปผมชวนเป็นฮิปฮอปหมดเลยครับตอนนี้
ทุกคนโยกนะครับตอนนี้โยก
อืม จริงๆแล้วผมว่ามันก็อาจจะเปลี่ยนแนวค่อนข้างอยู่นะ จากซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาใช่ไหม
ใช่ครับ ครับก็คือจะเห็นพี่โดมในลุคของความสนุกสนานมากขึ้นแล้วก็
อืมหลังจากที่เศร้าเหลือเกินใช่ไหม
อะไรนะครับ
หลังจากที่เศร้าเหลือเกิน
ใช่หลังจากที่โอ้โหเรียกเสียงน้ำตรงน้ำตา
ใช่ มันจะเป็นอีกมุมหนึ่งแล้วล่ะที่จะได้เห็นกันนะครับ
อืม นะก็ต้องติดตามนะครับสำหรับคนไหนโสดนั่นเองนะครับเชื่อว่านะฮะชาวไทยคงจะติดตามผลงานกันต่อไปเรื่อยๆแหละนะครับสำหรับคนไหนโสดด้วยนั้น
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
นะฮะแล้วมีแผนหรือว่าโปรแกรมอะไรที่จะมาเที่ยวอุบลเราบ้างหรือเปล่าเอ่ย
เดี๋ยวก็คงจะต้องช่วงนี้ก็เพิ่งปล่อยเพลงไปครับเดี๋ยวรอดูกระแสสักแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ อาจจะมี
ใช่ไหม
งาน
ต้องรอติดตามนะฮะกระแส
อาจจะมีงานแวะเวียนไปแถวนั้นได้
ใช่แต่คือเราอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเราอยากไปมากๆอยากไปมากๆแล้วก็ถ้าเกิดชาว ice station เนี่ยขอเพลงนี้มาเยอะๆเนี่ยเราจะไปขอบคุณอยู่ถึงที่เลยนะครับ
อืม เยอะมากครับเยอะมากเนี่ยช่วงของต้นเดือนหน้าก็มีงานแห่เทียนด้วย
ครับ
<laughs> เออนะฮะนั่นแหละเอาพูดถึงคอนเสิร์ตหน่อยละกันเป็นไงบ้างครับคอนเสิร์ตมีที่ไหนอย่างไรหรือเปล่าในช่วงนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคิวงานก็จะเป็นงานอีเวนต์กันไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สามารถไปดูได้นะครับที่
ใช่
การอัปเดตผลงานต่างๆคิวงานของพวกเราทุกคนนะครับที่ gmember.com นะครับหรือว่าที่ Facebook ก็ได้นะครับ
ใช่
slash คำว่า x channel นะครับ
ใช่ครับแต่ว่าคือจริงๆคอนเสิร์ตที่เพิ่งจบไปที่ผ่านไปที่เราไปขึ้นก็คือ5
อืม ครับ
6 7 8 The Star in Concert
อ๋อมีโอกาสได้ชมตัวอย่างบ้างเหมือนกันโอ้โห ยิ่งใหญ่เชียว
ใช่ครับก็แต่ว่าคนที่ไม่ได้ไปดูก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเดี๋ยวจะมี
เดี๋ยวมี
DVD บันทึกนะครับภาพคอนเสิร์ตนะครับ
อันนี้ต้องรอติดตามเลย
ประมาณปลายเดือนกันยายนได้ดูกันแน่นอน
ต้องรอติดตามนะครับสำหรับคุณผู้ฟังด้วย <laughs> นะครับ
ครับ
พูดถึงกันต่อเนื่องด้วยสำหรับคนไหนโสดที่ตอนนี้กระแสต้องบอกว่าผมก็ไม่รู้นะแต่ที่อุบลค่อนข้างเยอะแล้วนะ จริงๆก็
โอ้โห ขอบคุณครับ
พอสมควรเลยทีเดียวแหละในช่วงนี้นะครับหลังจากที่2เพลงไม่ว่าจะเป็นของโดมเองหรือแกงส้มนะฮะที่ผ่านมาติดอยู่ในชาติของเราโอ้โหนะยาวนานพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะมาก่อนเลย
ครับ โอ้ ขอบคุณมากครับ
ของโดมมาก่อนแบบแรงสุดๆไปเลย <laughs> แล้วทีนี้ก็มีรักเธอ24ชั่วโมงด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่
โอ้โหขอบคุณครับ
<laughs> นานรู้สึกว่าจะสัก 7-8 สัปดาห์แล้วมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้
ก็ต้องรอติดตามสำหรับเพลงนี้ด้วย
สุดยอด ครับผมจ้ะ ครับผม
ได้ครับ
ช่องทางติดต่อ อย่างที่บอกกันไปอย่าลืมนะครับคุณฟังอะไรนะ Facebook อะไรนะฮะ
ครับ
เป็น gmember.com ครับหรือว่าที่
gmember.com
Channel นะครับ
facebook.com/appchannel ครับ
ติดตามเรื่องของคิวงานต่างๆได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่รวมไปถึงเดี๋ยวอย่างที่บอกว่า
ครับ
MV ที่เพิ่งถ่ายไปเราจะ
ใช่
on air กันวันที่31 กรกฎาคมนะครับซึ่ง
31
ครับกรกฎาคมครับ
ใช่ครับปลายเดือนนี้ครับ
ติดตามกันได้
ก็ ดูได้ที่ YouTube นะครับ youtube.com/exactchannel ซึ่งดูเป็นระบบ HD ด้วยภาพคมชัดแล้วก็ที่สำคัญกันเลยคือดูก่อนใครในโลกครับ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังเขาเรียกว่ารอ MV ไม่ไหวแล้วโหลดเพลงไปฟังได้นะครับที่ดอกจัน1232899แล้วกดโทรออกนะครับ
นะฮะใครที่ อยากจะที่สำคัญคือของแท้ด้วยใช่ไหม
อ่า
ตัวนี้สำคัญตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับศิลปิน
ใช่ครับเราจะได้เป็นกำลังใจของเราในการทำงานต่อไปนะครับ
ใช่นะครับอ่ะฝากอะไรกับชาวจังหวัดอุบลของเราหน่อยเร็ว
ก็ก่อนอื่นคงต้องขอบคุณนะครับชาวอุบลราชธานีนะครับแล้วก็ขอบคุณชาว ice station ทุกคนด้วยนะครับ
เย้
ขอเพลงนี้เข้ามาขอทุกๆเพลงเลยของพวกเราเข้ามาแล้วก็
ใช่แล้วก็รวมถึงของเพื่อนๆ The Star 8ทุก
ให้กำลังใจเดอะสตาร์ 8
อืม
คนเลยนะครับต้องขอขอบคุณชาว Ice Radio จริงๆนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็จะไปเยี่ยมแน่นอนครับผม
นะต้องมาให้ได้นะฮะ
ต้อง
<laughs> ไม่เพราะว่ามีน้องที่คุยกันผ่านในส่วนของ chat box เนี่ยแหละนะครับก็ ทีแรกเขานึกว่าโดมกับแกงส้มจะมาที่สถานีไง <laughs> กำลังจะออกมา <laughs> กลุ่มใหญ่เลย ผมบอกว่าโฟนอินบอกอย่างนี้ก็เดี๋ยวรอ น่าจะมีนะครับมาที่
ใช่ครับก็เหมือนตอนนี้ก็เปิดวิทยุฟังเสียงกันไปก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยรับรองว่าไปเจอกันแบบตัวเป็นๆแบบถึงตัวถึงเนื้อถึงตัวแน่นอน
นะฮะ อันนี้สัญญาแล้วนะฮะ
ได้เลยจ้า
โอเคยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับสำหรับ
ครับ
ขอบคุณคร
คนไหนโสัดแล้วก็ซิงเกิลต่อๆไปด้วยนะฮะแล้วก็อัลบั้มเต็มต่อๆไป
บ
นะฮะเราจะฟังกันเรื่อยๆแหละนะฮะสำหรับโดมแล้วก็แกงส้มด้วย
ได้ครับสาธุนะครับ
วันนี้คงจะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรแล้วดึกแล้วนะฮะ
จ้า
ครับผม
โอเคยังไงก็ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากมาย
ขอบคุณ
ครับผม
ครับขอบคุณครับพี่สันครับ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับนะฮะก็ สำหรับ แกงส้ม โดมนะฮะก็พูดคุยกันนะฮะในช่วงนี้ด้วยอย่าลืมนะครับคุณฟังก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้สำหรับคนไหนโสดเนี่ยโอ้โห กระแสแรงพอสมควรเลยทีเดียวแหละ ในส่วนของ ice station ของเราโดยเฉพาะในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานี้นะฮะก็ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่น่าสนใจนะฮะมีเขาเรียกว่ามีการรวมกันนะฮะของ แรปด้วยเข้ามาอยู่ในส่วนของเพลงสนุกๆอะไรแบบนี้นะฮะต้องติดตามนะครับคนไหนโสดเดี๋ยวผมจะเปิดทิ้งท้ายในช่วงของเบรกนี้ให้ได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับโดมแกงส้มคนไหนโสดนั่นเองคุณฟังเองอยากจะฟังเพลงนี้อย่างไรนะฮะอย่าลืมดาวน์โหลดของแท้ของจริงนะฮะติดตามกันได้เดี๋ยว ฉันเองก็จะนำนะฮะในส่วนของช่องทางที่เป็นการดาวน์โหลดของแท้ของจริงนะฮะได้เสียงเต็มนะฮะกันนะครับในโอกาสต่อไปด้วยนะครับก็สนับสนุนศิลปินที่เราชื่นชอบรักนะครับกันเต็มที่ด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้ฟังกันมาได้นะฮะที่ iStation ขอกันมาได้ SMS นะครับพิมพ์ I ตามด้วยข้อความ นะฮะแล้วก็ ส่งมาที่ 4554500 หรือว่าจะเข้ามาฟังทางเว็บไซต์ก็ได้ www.radnet.fm/istation อุบลแล้วก็ขอเพลงกันโพสต์ไว้หน้าเพจหน้าเว็บไซต์ของเรากันได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังเอาล่ะเดี๋ยวทิ้งท้ายในช่วงของชั่วโมงนี้กับ คนไหนโสดนะฮะซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากโดมเดอะสตาร์แล้วก็แกงส้มด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาชั่วโมงหน้ากับสันคุยกันต่อตรงนี้ 98.25 ice station นะครับคลื่นฮิตของคนอินเทรนด์นะครับอย่าลืมอย่างที่บอกกันไป SMS พิมพ์ I ตามด้วยชื่อเพลง นะฮะแล้วก็ส่งมาที่ 4554500 คนไหนโสด อยากจะไปร่วมกวนกับโดมแล้วก็แกงส้มจังเลย
เธอคน
<laughs> เข้ากับตัวเองอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ได้โปรดส่ง
<laughs> เดี๋ยวกลับมาครับ
มาหน่อย